สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำ เอ่อ กระเป๋าถุงแกง สายแก้วเยตินะคะ ก่อนอื่นเลยขึ้นโอลิงค่ะ โซ่หนึ่ง โซ่สอง อ่า เสร็จแล้วก็ เสร็จแล้วก็ เอ่อ ขึ้น ใส่โซ่สองให้ครบก่อนนะคะ แล้วก็ขึ้น F ค่ะ เราจะถัก F ไปทั้งหมด สิบห้า F โดยไม่นับโซ่นะคะ ไม่นับรวมโซ่เป็นหลักนะคะ นับ นับหลักที่ F F แรกเลยค่ะ F หนึ่ง ถักไปทั้งหมด สิบห้า F อ่า พอครบ สิบห้า F นะคะ ถอดเข็มออกจากห่วงนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ นับไป สิบห้า F หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ และ สิบห้า ตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ดึงปลายไหมตรงนี้ ดึงปลายไหมตรงนี้นะคะ จัดทรงให้เรียบร้อยก่อนนะคะ มันจะได้เป็นทรงกลมที่สวยงาม อ่า ดึง แล้วเราก็ใส่เข็มกลับไปในห่วงเหมือนเดิม แล้วเราก็ เอ่อ ปิดจบ C เลยนะคะ อ๋อ ลืมบอกเราใช้เข็มเบอร์สี่นะ แล้วก็เชือกร่มเบอร์หนึ่ง หนึ่งจุดแปดมิลนะคะ เราก็จะเลื่อนห่วงตรงนี้ นี่นะคะ แล้วก็โซ่หนึ่ง โซ่สอง แล้วก็ถัก V ลงไปตรงที่เราขึ้นโซ่เลยนะคะ อืม V ก็คือ F สองครั้งในหนึ่งหลักนี้นะคะ V อ่า แล้วเราก็วน V จนรอบชิ้นงานเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาจบ C ตรง เอ่อ F แรกที่เราขึ้น นี่นะคะ ถัก V ไปจนครบนะคะ อ่า V ยังไม่ครบ เดี๋ยวขอถัก V ให้ครบก่อน เสร็จแล้วเราก็จะปิด C เลื่อนห่วงค่ะ ตรงนี้ อ่า พอ C เลื่อนห่วงเสร็จ เราก็จะขึ้น จัดทรงให้น้องกลมๆนะ ขึ้นโซ่สองค่ะ เสร็จแล้ว F หนึ่งที เสร็จแล้ว V V คือ F นะคะ สองครั้งในหนึ่งหลักนะคะ เป็น V อ่ะ เสร็จแล้วเราจะถัก F V สลับกันไปจน เอ่อ ครบแถวนะคะ นี่นะคะ เราจะถัก เอ่อ สลับ สลับกันไปจนครบแถวนะคะ F หนึ่ง V หนึ่ง นะคะ อ่า เราก็จะมา จบแถวแล้วนะคะ เราจะถัก เอฟ หนึ่ง วี หนึ่ง นี่นะคะ จนจบ แถวที่สามไปเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาเลื่อนห่วงค่ะ C เลื่อนห่วงตรงนี้ นี่นะคะ C เลื่อนห่วงจะจบตรงนี้เลย เราก็จะได้สามแถวแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาวัด ว่า เอ่อ มันพอดีกับก้นแก้วเราไหม จะพยายามให้เหลื่อมนิดเดียวนะคะ จะไม่พยายามให้มัน เอ่อ ใหญ่กว่ากันเยอะนี่ค่ะ ของตาลจะใหญ่กว่าก้น ก้นตัวจริงอะ นิดนึงนะคะ ไม่ใหญ่กว่ามาก อ่า ประมาณนี้ อ่า เสร็จแล้ว เราก็จะมาถักขึ้นตัว ตัวแก้วกันเลยนะคะ โซ่สอง อืม เสร็จแล้วเราก็ ถัก เอฟ หนึ่ง นะคะ ในทุกๆหลัก ถัก หนึ่ง เอฟ ในทุกๆหลักนะคะ แถวที่สี่นี้นะคะ ถักไปจนครบ เอ่อ หนึ่ง หนึ่งแถวเลยนะคะ หนึ่งรอบ รอบชิ้นงานเลย อ่า พอถักรอบชิ้นงานแล้ว F รอบชิ้นงานเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาปิด เอ่อ C เลื่อนห่วงนะคะ จบแถวกันตรงนี้เลย อ่า นี่ C จะอยู่ตรงนี้ จิ้มไปตรง F แรกเนี่ยนะคะ อ่า เสร็จแล้วนี่จะเป็นการขึ้นก้น เอ่อ ขึ้นตัวกระเป๋านะ ก้นจะใช้แค่สามแถว จัดทรงให้สวยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ขึ้นโซ่ หนึ่ง อ่า ขึ้นโซ่หนึ่ง โซ่สอง แล้วก็ถัก F นะคะ เหมือนแถวเมื่อกี้นี้เลยค่ะ แถวนี้จะถักเหมือนแถวมา เอ่อ แถวที่สี่เลยนะคะ ก็ใส่ เอฟ หนึ่ง ไปในทุกๆหลักค่ะ เราจะถักแบบนี้นะคะ จนกว่าจะได้ความสูงที่เราต้องการเลยนะคะ พอได้ความสูงที่เราต้องการ นี่ ตรงนี้จะได้สามแถวนะคะ ตรงก้น พอได้ความสูงที่เราต้องการนะคะ ของตาลจะได้ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด และเก้าค่ะ เก้าแถวนะคะ ของตาลจะได้เก้าแถวนับจากสามแถว เอ่อ ที่ขึ้นก้นมานะคะ แล้วตาลก็จะวัด นี่ค่ะ ใช้แก้วเยติเราวัด แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ จะเพิ่มตรงนี้ค่ะ เพิ่มหลักไปนะคะ เพื่อที่จะขยายหลักไป เพื่อที่จะให้น้องมันมาหุ้มตรงไอ้ตัวที่คอแก้วเนี่ยนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะใช้เข็ม เบอร์เดิมเลยนะคะ ใส่เข้าไป ตาลขอขยับนิดนึงตรงนี้นะคะ เพราะว่ามันจะดูหลวมไปนะคะ อยากให้มันแน่นๆนะคะ จบปิดแถวใหม่ ขอ ขอ ขอถอยหลังมา เอ่อ ปิดแถวใหม่หน่อยนึง ให้แน่นนะคะ ดึงให้แน่น เสร็จแล้วก็โซ่สองค่ะ เสร็จแล้วก็นี่นะคะ F ตรงนี้หนึ่งที แล้วก็ข้ามไป F ตรงนี้หนึ่งที แล้วเราก็ข้ามไป ตรงนี้จะเป็น V V ก็คือ F สองครั้งในหนึ่งหลักนี้นะคะ เราจะถัก เอ่อ F สอง V หนึ่ง วนไปจนรอบชิ้นงานเลยนะคะ นี่ หนึ่ง สอง แล้วก็ V เราจะถักไปจนกว่าจะรอบชิ้นงานนะคะ พอถึงตรงนี้แล้วเราจะปิดจบแถวด้วยการถัก C เลื่อนห่วงนะคะ อ่า ตรงนี้ อ่า นี่ ตรงนี้เลยนะคะ C เลื่อนห่วง แล้วเราก็จะถัก เอ่อ นี่นะคะ จะเป็นหน้าตาแบบนี้ เราจะวัดก่อนนะคะ นี่ เอาตัวแก้วเยตินะคะ เอามาวัดกับตัว เอ่อ ชิ้นงานของเรา เสร็จแล้ว นี่นะคะ ตัวนี้เราขยายไปหนึ่งรอบแล้ว เราจะขยายแค่รอบเดียวนะคะ เราจะขยายแค่รอบเดียว อีกรอบนึงเราจะถักเป็น เอ่อ F รอบทั้งใบนะคะ ก็จะขึ้นต้น โซ่สองเหมือนเดิม แล้วก็ F หนึ่ง เอ่อ F หนึ่ง ในทุกๆหลักนะคะ F หนึ่ง ในทุกๆหลัก ยาวยาวไปเลยนะคะ หนึ่ง หนึ่งชั้นนี่ค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนลายกันนะคะ ก็จะโซ่สอง แล้วก็ F ลงที่โซ่สองเลย ก็จะเป็น F หนึ่ง เสร็จแล้วเราก็จะ เนี่ยค่ะ F F หนึ่ง รอบชิ้นงานเลย เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนปิดจบแถวเลยนะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมา เอ่อ ปิดชิ้นงาน ปิดจบตรงนี้นะคะ ตรง F F ที่เราขึ้นโซ่เนี่ย เอ่อ F F หลังโซ่นะคะ F หลังโซ่สองตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะเปลี่ยนลายกัน นี่นะคะ หน้าตาน้องก็จะประมาณนี้ จะวัดก่อนอีกรอบก็ได้ค่ะ ไม่เป็นไรกันเหนียวเนาะ นี่ค่ะ อืม พอดี เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเปลี่ยนลายนิดนึงตรงนี้นะคะ จะเป็นลาย X นะคะ ง่ายๆ เปลี่ยนเป็นลายง่ายๆนะคะ นี่แบบนี้ อ่า เสร็จแล้ว เราก็จะมา ถัก เอ่อ โซ่หนึ่งค่ะ แล้วก็ X นะคะ X จนรอบชิ้นงานเลยนะคะ หนึ่ง X ในทุกๆหลักนะคะ นี่ค่ะ วนไปจนได้ เอ่อ ความสูงที่เราต้องการได้เลยนะคะ ต่อไปนี้เราจะไม่ต้องเพิ่มหลักอะไรใดๆเลยนะคะ เราก็ถักของเราไปจนกว่าจะได้ความสูงตามตัวแก้วของเราได้เลย พอได้ความสูงที่เราต้องการแล้วนะคะ ของตาลพอดีแบบนี้ เสร็จแล้วเราจะมาถัก เอ่อ หูสาย สายกระเป๋า ถักสายกระเป๋ากันนะคะ นับไปห้าหลักค่ะ ตรงนี้นะคะ เราก็จะใช้ เอ่อ marker นะคะ mark ไว้ นี่ค่ะ ก็เล็งให้ดีๆนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าปากเขาจะกลมนะคะ ให้มันพอดีกันระหว่างสอง เอ่อ สองข้างอะค่ะ พับมาแล้วก็วัดให้ดีๆนะคะ วัดให้พอดีกัน ตาลจะใช้ตั้ง ตั้งแต่ตรง เอ่อ ที่เราจบหลักเลยนะคะ เอ่อ จบแถวเลยนะคะ มันจะเป็นแบบว่าลายเดียวกันนะคะ มันจะอยู่ข้างๆ มันจะได้ เอ่อ ไม่ไปกวนชิ้นงานตอน เอ่อ ใช้อะนะคะ นี่นะคะ เราก็ข้างหลังก็จะปักห้า เอ่อ ห้าหลักเหมือนกัน ทีนี้เราก็วัดให้มันตรงกับห้าหลักตัวข้างหน้าของเราเหมือนกันนะคะ นี่ แบบนี้ อ่า เสร็จแล้วก็ถัก X ค่ะ X X ไปห้าหลัก ใส่โซ่ด้วยนะ ใส่โซ่หนึ่งด้วยนะ แล้วเราก็ถัก X ไปห้าหลัก นี่นะคะ เราก็จะจิ้มตรงนี้เลย หนึ่ง นี่นะคะ ง่ายๆค่ะ เราจะพาทำอะไรง่ายๆเท่านั้นที่เราจะทำนะคะ สอง ก็จิ้มไปห้าหลักอะค่ะ สาม สี่ และห้า ห้าอย่างเอาห้าไปแล้ว พลิกชิ้นงานกลับนะคะ แต่ว่าตอน เอ่อ พลิกชิ้นงานใส่โซ่หนึ่งเข้าไปด้วย แล้วเราก็ เอ่อ พลิกชิ้นงาน แล้วก็กลับมาใส่ X นะคะ พลิกกลับไปกลับมาแบบนี้นะคะ จนได้ เอ่อ ขนาดที่เราต้องการเลยนะคะ ในทุกๆหลัก เอ่อ ใน ในทุกๆการเริ่มแถวใหม่อะค่ะ ในการพลิกกลับ อย่าลืมใส่โซ่หนึ่งด้วยนะ ตัวนี้ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะถักให้ดูประมาณสองแถว เสร็จแล้วอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็ อ่า ใส่โซ่หนึ่ง อ่า แล้วก็พลิกชิ้นงาน นี่นะคะ แล้วก็ถักกลับไปกลับมาแบบนี้จนกว่าจะได้ เอ่อ ความยาวของสายกระเป๋าที่เราต้องการได้เลย อันนี้จะเป็นความยาวที่ตาลได้นะคะ ตาลได้ประมาณแปดนิ้วครึ่งนะคะ นี่ แปดนิ้วครึ่ง ทีนี้เราก็จะมา เอ่อ เย็บชิ้นงานนะคะ นี่ ถอดดึงออกได้เลยตัวนี้ จะพาเย็บ นี่นะคะ เราก็จะดึงหางเชือกออกมาให้ยาวพอสมควรเพื่อ เพื่อที่ เอ่อ จะใช้เอาไว้ใช้เย็บมานะคะ ทีนี้เราก็จะใส่ เอ่อ ไหมนะคะ ลงไปที่เข็มแบบนี้ ใช้เข็มก้นยาว เอ่อ ก้นใหญ่ๆอะนะคะ นี่วัดตรงนี้ ตาลเอา marker ออกไปแล้วหนึ่ง หนึ่งอันนะคะ ก็จะวัดได้ห้าแบบนี้ ก็จะจิ้ม แล้วก็เย็บได้เลยค่ะ เย็บตามที่เราสะดวกได้เลย แต่ว่าถ้าเย็บมันจะต้องดึงให้แน่นๆนะคะ แล้วก็ เอ่อ เย็บตามหลักเขาอะค่ะ ตามหลักเขามันจะได้ดูสวยเนาะ ทีนี้นะคะจะจบ เอ่อ ในการเย็บแล้วเราก็จะมา นี่ค่ะ เย็บแถว เอ่อ หลักสุดท้ายแล้วนะคะ ระวังเข็มจิ้มด้วยนะคะ มันเจ็บนะ ถึงมันจะไม่แหลมแต่มันเจ็บนะ โดนทีนี่คือสะดุ้งเลยระวังมือด้วยนะคะทุกคน เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะ เอ่อ เก็บงานตรงนี้ นี่นะคะ พลิกชิ้นงานกลับมา นี่นะคะ แล้วเราก็จะเก็บงาน เก็บ เอ่อ ปลาย ปลาย ปลายไหมอะค่ะ เก็บตรงนี้นะคะ ปลายเชือก นี่เราจะ เอ่อ เก็บตรงนี้เลย อ่า เสร็จแล้วเราก็ระวัง ระวังเข็มนะ เราก็จะมาตัดปลายไหม ก่อนที่จะตัดปลายไหมนะคะ เก็บ เอ่อ พับงานชิ้นงานลงไปให้มันพ้นกับระยะของไฟแช็กที่ว่ามันจะไปโดนนะ นี่นะคะ ของการใช้ไฟแรงหน่อยก็พยายามพับให้ได้มากที่สุดนะคะ แล้วก็แปะไปแบบนี้เลยนะคะ เพื่อความแน่น แน่นหนาของเขา อืม เสร็จแล้วหน้าตาก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ อืม แล้วก็ลองใส่ได้เลยนะคะ ลอง ลองเอาแก้วเยติเรามาสวมได้เลย เวลาสวมนะคะ จะแน่นหน่อย แน่นคือดีนะคะ แน่นคือดี เพราะว่าใช้ไประยะยาวน้องอาจจะยืดนะคะ แต่ก็จะใช้เนี่ยฝ่ามือประกบสองข้างแล้วดัน ดันตัวแก้วให้ลงไปนะคะ นี่ก็จะได้แบบนี้ เราก็จะถักพู่หรือพวงกุญแจหรืออะไรใดๆนะคะ เสริมไปในงานเราก็ได้ค่ะ ให้มันดูน่ารักขึ้นนี่นะคะ เสร็จแล้วหน้าตาแบบนี้จัดทรงให้เรียบร้อยนะคะ นี่นะคะ จัดทรงเขาแบบนี้ แค่นี้เลย เสร็จแล้วง่ายๆนะคะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย